เราเรียนสปาเวียดนามแล้วก็นวดหน้าสไตล์เวียดนามค่ะ
เลิศเป็นยังไงสนุกสนานหรือได้ความรู้
สนุกสนานมากเลยค่ะ แล้วก็ได้ความรู้ที่ดีนะคะ ลูกค้าพัทยาเตรียมตัวได้เลยค่ะสำหรับเทคนิคใหม่ๆของสปาสไตล์เวียดนามเลยค่ะ เปิดในเร็วๆนี้เลยนะคะพัทยาใต้ค่ะ
อืม
แล้วก็จะมีอีกสาขาหนึ่งอยู่ตรงสาขาพัทยากลางค่ะ ตรงข้ามโรงแรมชัมบาร่าค่ะยองแฮค่ะ
อ่า ทั้งคนไทยและต่างชาติ อ้าวเชิญชวนต่างชาติหน่อยเผื่อเขาเล่น TikTok แล้วมาเจอเรา
Okay, we warm welcome to Anyong Hair. If you would like to get uh, hair treatment like uh,
เวียดนามสไต
Vietnam style, yes,
ล์ and facial treatment
yes,
อ่า hair massage head massage
yes, head massage.
ได้หมดเลยครบเลย อ่า
Okay, we warm welcome ค่ะ
อ่า welcome to พัทยานะคะ อันยองแฮค่ะ
ขอบคุณค่ะ Thank you so much.
Thank you so much น้องอัลลี่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
มาแม่ลูก